ระหว่างจัดกรและจัดร้องเลยที่จัดกรเริ่มก่อนครับ
เห็นไหมผมผมบอกแล้วคุณเป็นจัดแล้ว
เออ
ผ่านเทิร์นผมบอกแล้วคุณเป็นชัดยังไงล่ะ
ก็หน้าลงเลยหน้าไปลง
ว่ากูโดนแล้ว
ขอบึ้มๆหน่อย
ขอดอกพลัง
เท่ากัน
เดี๋ยวรอร้านใหม่เนี่ยจะมีหลายน้ำเลย ตอนนี้ยังได้แค่สองน้ำ
ใบเดียว
ผมไปเปิดร้านขายน้ำดีกว่า ขอขอเช่าที่เปิดร้านร้านขายน้ำ
มือกี่ใบนะ
ห้าใบ
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม
ฮะ
ทำน้ำเป็นใช่ไหมโอ้สบายเลยใช่ไหม
เฮียเฮียสอนมาดีพี่
เดี๋ยวนะ
อ่า
ไม่ใส่
โอ้โดนแห่แล้ว
โอ้
ผ่านแล้ว
กี่บาท กี่บาท
สภาพติดในซันนี่อยู่สามใบ
พันตัวแวนการ์ด
แวนนะ
ใช่
สภาพ
เรียกการ์ด
โอกาสเยอะคิดแป๊บนะ
เอาไปเลย
อันนี้มือสี่ใช่ไหม
ใช่แล้วอาจจะการตัวแวนการ์ด
อ่ามีมีมี
เธอเล่นดูดตัวเชดไปเนี่ย
คิดแป๊บนะครับจัสกอน
เอาเลยครับพี่ปรัง
ตัวใหญ่จัด
พี่น้อง
ไม่ตกหรอกมั้ง
เออ
ตกแล้วเมื่อกี้
สามสี่
มึงได้เงยหน้า
โอ้โห
มาเลยมาเลยฝนไม่ตกหรอก
โอ้ no ไม่นะ
แล้วเมื่อวานเมื่อวานเราคุยบอกว่าพี่พี่มาเลยฝนไม่ตกหรอกเล็บกูอยู่โอเชียนปัง
ไปเดียวมาไปเดียว
ไม่นะฐานเหรอ
ไอ้โยปิโรดไอ้
อย่าบอกนะว่าฐานหลุด
อานา
ใครเขาใช้ฐานกันเขาใช้ไอ้นู้น
ถ้าสับพี่โจแม่งได้ผลจริงว่ะ
ถ้าสามีเจอยังชอบเลยว่ะ
เมียโอหนึ่งในนั้นอ่านั่นแหละที่น่าจะ
เขาใช้นี้ไม่ใช่เหรอ
บนมืออยู่สามใบหรือเปล่าครับ
เกรนซิสนัมเพียไม่ใช่เหรอ
เมีย
ใช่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 
โอเค
แวน
เว้นเลย
แวนเลย
อาปัน
แวน
เมีย
เจ็บโตะ
เมียโอโอ
แวน
ปล่อยไป
สแตนเก่าฮิว
บ้านอะไรก็ได้ยิว
ผ่านเฮ้ย
พี่ไรใช่ไหม
อะ
พี่ไรใช่ไหมตอนนี้
ไลเพิ่งไลเกียร์สองนี่
ไรกี่สองใช่ไหมยามหนึ่ง
อย่ารีบเลย
สกิล
อย่าอย่าเลย
เยเกอร์มันจบเธอตายใช่ไหม
ใช่
ขอเยเกอร์มาดิได้จัว
ตัวไหนตีครับแนคอน
อ๋อ
ชอบยัง
ผมไม่ได้แกะเคสแกะเคสออกเลย
ทีนี้นะ
ใช่แล้ว
ไม่ค่อยจับเลย
ขอหนึ่งหมื่น
อ๋อหนึ่งหมื่นเลยไม่ใช่ห้าพัน
พออย่างนี้ตั้งแต่แล้วต้องซื้อแล้วแหละเคสอะ
ใช่เลย ถ้ามันหมื่นหนึ่งก็ขอ
เออหมื่นเดียวถูกแล้วถูกแล้วกูเมากูเมา
หมื่นหนึ่ง
ฮะคอมโบอะไร
ขอหมื่นเฮ้ยฮิวติ๊กเกอร์ด้วย
สองพันยี่สิบเหรอ อ๋อรุ่นใหม่บอกของอ่า
มือแม่งโบรเคนไอ้เหี้ย
มังเหรอ
โบรเคนเลยเลยครับ
หมัน
ใช่เปล่าหรือว่า A ห้า
อ่าไอ้สกิลตัวเอ้ย
นี่อะไร
อ่าเนี่ย
A4 มีไหม
ไม่นะแวนการ์ดเลยดีกว่า
อ่าไปเลยนะ
ใช่
โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่อยากได้ A4 นะ
แวนการ์ดโต
เข้า
เช็คโต
สี่สิบไปพอดีเลยเหรอพี่
ฮิวทิกเกอร์โต
เอาไปเลย
พี่เต๋า
ฮิวโตฮาวโตเรียกาโต
สี่สิบไปพอดีเลยเหรอ
เออ
เซคันเช็คโตโนทิกเกอร์
พูดอะไรจะเข้าใจว่าโอ้ยไอสัตว์เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เชิญเอ็นดูเด้อเชิญเอ็นดูเด้อ
อะไรกัน
สี่สิบไปพอดีเลยเหรอ
อะไรครับเนี่ย
คุณโจใส่ดิ
รอ ไอสัตว์เอ้ย
เป็นไงล่ะพลังของพี่โจ
วันนี้เรา ไม่ไม่ได้
คุณเชื่อมั่นหรือยัง ในพลังของพี่
ไอไอสัตว์เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
สามสี่
มึงเพิ่งโดนพี่โจตัดมาเล็กกันมานิดเดียวเอง
ใช่ ผมโดนอย่างนี้เลย โดนยับเลย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ชื่ออุปกรณ์
เนี่ยผมโดนยับอย่างนี้เลย
ไอ้ไปเดียวพอ
ชื่อ
ดีผมชอบชื่อนี้
อะไรไปนะ
อ่านแล้วมีกำลังใจ
อะไรไปนะ
อะไร
ชื่ออุปกรณ์
ไอ้สสไตล์
ไม่มาสู้กัน
ไอสัตว์เอ้ย
เหมือนตอนกูไม่เลยสไตล์ได้เกตหนึ่งสามใบ
เอ้ยมึงตายไม่ได้อย่าแต่
ของผมมันสไตล์ไม่ได้ แต่ของพี่ก็ไม่ต่างกันปะ
เดี๋ยวสั่งชีสให้
ต่างต่างมือตายได้
ซื้อมาซื้อ
เออ
ดูเดียวบอด
คือเตรียมมาอย่างต่ำห้าร้อยเนาะพรุ่งนี้
จั่วสองก่อน
เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์
เป็นเยเกอร์
แต่ว่าแต่ว่าเค้กยังไม่มาพรุ่งนี้
เยเกอร์
เจ
ค่า
เพื่อ
เกอร์เบื่อ
เยเกอร์เพื่อ
เจเกอร์เบื่อคุณบาลัมนั่น
แล้วเก็บเลยวันนี้
บอลแรก
ใจเย็นนะ
ค่าเดินทาง
เยเกอร์
ใจเย็นนะ
มาลืนแล้วสองร้อย
เพื่อ
ใจเย็นมาเกือบจะไม่ได้ย้อนแล้วถ้าบาไปเมื่อกี้
ใช่ใช่พรุ่งนี้ก็มา
ยังไม่ได้บ้าไง
เดี๋ยวจ่าย
ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ ดีแล้วนะ
ก็อยู่ในพรุ่งนี้พรุ่งนี้มันลืน
ทำไมมันยับยุยี่จังครับพี่ป้อง
แต่พรุ่งนี้วันเสาร์ยังเปิดปกติ แต่ว่าจ่ายค่าเดินทางก่อนเลยมาเดี๋ยวเดี๋ยวหาย
ดูดิ
แป๊บนึง
อ่าถูกต้อง
ไอสัตว์ได้ไม่ตามมาไอ้เนี่ย
ตอนนี้มีกี่คนอ่ะพี่ที่ไปอ่ะ
นี่พลังเจ็ดพันไง
พี่ตอนนี้กี่คนอ่ะที่ไปอ่ะ
ที่ บอกว่า
แล้วเขาไม่มีสไตล์สกิ
แต่ว่าสองร้อยแน่
สองร้อยแน่นอน
ลอันคิดดูแล้วกันนั้นยากขนาดไหน
กี่คน
ตอนนี้สี่
ไปเลย
เต็มพิกัดแล้วลูกเต็มเป๊ะๆเพราะไอ้เกดไป ถ้าเกิดว่ายังไงน้องต้อง
เออไม่มี damage ด้วยเอาเอาดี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 
บอยเกดไม่ต้องไปแล้วน้องจะไปแทนได้กับเพื่อนอีกหนึ่งคน
จีการเดียน
อะไรนะพี่
จ่ายไปดิ
ไอ้เกดได้ยังไงเท่ากับน้องสองคนอ่ะ
ก็คือถ้าเจ็บไม่ไปผมไปได้อย่างเงี้ยเหรอ
ถูกต้อง
เดี๋ยวไปสามสี่
เอ้ยมึงจะไล่เกียรติเลยเจดี
รถพี่
อ่ะ แล้วก็ปล่อย
อ่า ก็ไม่ได้
โอ
ผมขึ้นคอม
บวกกันนะ
้
ใช่
ผมขึ้นคอมเกตไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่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 ไหวแล้วเชื่อพี่เถอะ
ไปที่พลัง
เฮ้ยขอบคุณมาก
แต่
ไป
นั่นนายเกดไม่อย่าไปดูถูกมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้มีดำเล่นแล้วยาฮู
ผ่านไป
น้องนึกสภาพเจกับป้องนี่ยืนยืนนะตัวยืนนะ
แต่ว่าเกตเกตไม่ได้ไปแหละ
สไตล์ เจเนเรชั่นโซนลิลิโต
ผมไม่ไปก็ได้
ริงกันเลยโซ
ว้าวจัดขอให้จัดให้ปลดเทคเมื่อเริ่มต้นไรเฟสด้วย
มา
เทคสไตล์ไงเขากดต่อสไตล์
อ๋อไลเปือเริ่มต้นไรเฟส
ไม่ไม่ ลืมลืม
นั่นตามไปด้วยดิ
นั่นแหละ
ไม่เคยเล่นไม่เคยเล่น
ก็เหี้ยจัง
แล้วเทคสไตล์กดไม่ได้ด้วย
แล้วลูกสองแล้วขับไปอีกนิดเดียวนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบวกสองพันบวกสองพัน
ไม่ไม่นิดนะ
แล้วมือมันสุดยอดจังกัน
แล้วมึงกูสุดยอดกว่าเลยไอ้เหี้ยตัวนั้นสองใบเลยยัดแม่
ไม่มียี่อะไรของบวกสองพันเลย
มือสองใบเหรอ่ะ
ใช่
แต่มันลงไม่เกิดใช่ไหมตอนนี้คุณทำเนี่ย
ไม่เกิดครับแล้วมันทุเรศ
ไปขโมย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จังกัน
อ่ากระปุกตังค์ของใครมา
บวกหมื่น บวกหมื่นห้าแล้วไอ้เหี้ยกูแตกไอ้เหี้ย
ผมตีกันแล้วไงแล้วบวกคีย์แล้วด้วย
แปดสิบบาท
เอาอะไรเมื่อกี้อะ
แต่เขียนชื่อไว้ด้วยนะ
สี่ใบ
สี่ใบจะเป็นขอมือขอมือหมื่นหมื่นไม่มีอ่าไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าคิดมาก อาจจะไม่มีอะไรก็ได้
ไอ้เหี้ย เย็ดแม่
พี่เต๋า
อย่าคิดมากสิ
ยังไงอ่ะไอ้นี่
แต่ตีก่อนครับจัสก่อน
ห้า
เอานี่ก่อนครับ
อันนี้ก่อนนะ
เฮ้ยอันนี้ก่อนครับ
อันนี้ก่อนนะสองสองทีนี่ลูก
เป็นอะไรวะ เดี๋ยวเหรอ
สอง
ปล่อยสิครับ
คิดแป๊บ อ่าต้องสองที
ว่าได้นะ
น่าจะเบิร์ดรอ
ต้องฮิวสักดอกอ่ะนะครับ
อีพลังอีไม่ได้ยัดแม่
ทิกเดียวอย่างนั้นเหรอ
ศักดิ์สิทธิ์จังว่าปากกู
ก็ขอมา
นี่มันเอาโทเซล
ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ผมมันเหี้ย
ปากพี่ศักดิ์สิทธิ์จริงอะนะ ได้ฮิวก็ได้ฮิวจริงอะ
จริงแหละแต่คิดไม่ได้นะ
เออ
ตีตีห้าครั้งก็ชนะ
ใครซื้อกล่อง
ดูตามมือกูสุดยอดขนาดไหนนี่
เออไม่เชื่อนี่
เดี๋ยว
ตอนแรกขอขี้หน่อย
อ่ะตีแวนกันเลย
ขอขี้มา
ไม่ใช่นี่คืออะไรไม่ใช่
เช็คขี้พลัง
จริง
คีแวนเผาข้าง
อ่า
เช็ค
แล้ว
ขี้พลังคีแวนเผาข้าง
จัดเต็มยังวะ
เช็ค
นี่คือคอใช่ไหม
ผ่าน
มันก็แค่นั้นแหละคุณ
อะไร
ก็แค่
อ้าวจบ
จบแล้ว
อ้าวจัดก่อนแชมป์
เย็ดแม่